สีขาวครับ เลือกกินตัดเข้าตัวกลาง สีแดงใช้โคน สีขาวเดินโคนเข้ามาแลก ฝั่งสีแดงเสริมโคนเข้าไปผูก สีขาวขยับทำเรือคู่ ฝั่งสีแดงกินแลกโคน สีขาวเลือกใช้ม้ากินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงจึงเอาโคนไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวทิ่มเบี้ยไล่โคน สีแดงถอย สีแดงครับ กินเบี้ยสีขาว สีขาวจึงใช้ม้าครับ กินเข้ามา สีแดงจึงขยับเบี้ยหนี สีขาวหลบมาข้างกระดาน ฝั่งสีแดงเสริมเม็ดเข้าไปกันม้า สีขาวครับกินเบี้ยสีแดงอีกครั้ง ฝั่งสีแดงใช้โคน สีขาวถามแลก ฝั่งสีแดงกินนะครับ สีขาวใช้ม้า ฝั่งสีแดงขึ้นม้าไปถามต่อ สีขาวไม่แลกถอยหลบ ฝั่งสีแดงจึงขยับขุน สีขาวกลับมาอีกครั้ง ฝั่งสีแดงเอาเรือหลบ สีขาวจึงถามต่อเรือ สีแดงซ้อนเรือครับ สีขาวเข้าโจมตี สีแดงใช้เรือกิน สีขาวจึงขยับขุน สีแดงครับเดินเม็ดเข้าไป สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงครับเอาม้าลุดเข้าไปจะตีลุกคาด สีขาวเห็นจึงขยับเรือ สีแดงยังตีลุกต่อ สีขาวหลบ สีแดงเอาม้าตามขึ้นไป สีขาวถอยเม็ด สีแดงถอยเม็ดกลับ สีขาวครับผมเอาเรือบุกเข้ามา ฝั่งสีแดงกินแลกเม็ด สีขาวเอาเรือครับผมกินลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวลุกซ้ำ สีแดงหลบอีก สีขาวตีลุก สีแดงหลบ สีขาวกิน สีแดง เดินม้าครับ สีขาวตีลุก สีแดงขยับ สีขาวเดินม้าเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินม้าถามต่อม้า สีขาวยังคงตีลุก สีแดงหลบเข้าใน สีขาวตีลุก สีแดงหลบ จากนั้นสีขาวใช้ขุนไล่ม้า ม้าตัวสีแดงถอยกลับนะครับ สีขาวจึงเดินม้า สีแดงเดินม้าอีกตัวมาตีลุก สีขาวครับใช้ม้ากินรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวหงายเบี้ย สีแดงเดินม้า สีขาวจึงตีรุก สีแดงกิน สีขาวเอาม้าเข้าแลก ฝั่งสีแดงจึงกิน สีขาวกินรุก สีแดงหลบ ลุก ลุก สีแดงครับผมเดินม้าตีรุก และสีขาวครับผมปิดเกมรุกจน สีขาวครับผมใช้เบี้ยกินเข้าโจมตี สีแดงกินรักษาตำแหน่ง สีขาวทิ่มเบี้ยเข้าไปอีกตัว สีแดงกินเหมือนกัน สีขาวจึงใช้เม็ด ฝั่งสีแดงใช้เบี้ย สีขาวใช้ม้าครับกินเข้าไป ฝั่งสีแดงโยกม้าลงไปด้านล่าง สีขาวกินเบี้ยอีก ฝั่งสีแดงกินครับ สีขาวขยับโคน ฝั่งสีแดงเดินขุน สีแดงครับเดินเม็ดไล่ม้า ม้าขาวกินโคน สีขาวครับเดินโคนขึ้นไป ฝั่งสีแดงเดินโคนผูกเม็ด สีขาวดันโคนอีกตัว สีแดงขยับม้า สีขาวจึงเดินม้าครับจับเม็ด ฝั่งสีแดงขยับม้าอีกตัว สีขาวซ้อนเรือ สีแดงเอาเรือมาช่วย สีขาวครับจึงจำเป็นต้องกินแล้วครับ สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวใช้ม้ากินอีก สีแดงเอาม้ากิน สีขาวเอาโคนกินรุก สีแดงยอมถอย สีขาวตามไปรุกซ้ำ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวถอยโคน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวจึงตีรุกครับ ฝั่งสีแดงหลบ สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงกินหงาย สีขาวกิน สีแดงถามต่อเรือ สีขาวหลบมากด ฝั่งสีแดงหลบตากด สีขาวทิ่มรุก สีแดงถอย สีขาวหลบครับ ฝั่งสีแดงเอาเรือผูกม้า สีขาวจึงขยับโคน สีแดงเอาเรือตามเข้ามา สีขาวเอาเรือลงไปยึดพื้นที่ ฝั่งสีแดงนะครับผมถามต่ออีก สีขาวยังไม่เอาครับหลบ ฝั่งสีแดงจึงเอาเรือครับผมจับโคน จากนั้นครับสีขาวถอยโคนออกมา ฝั่งสีแดงกิน สีขาวกินหงาย ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเรือครับ ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวถอย สีแดงหงาย สีขาวจึงเอาเรือกดม้าครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินโคนมาตีรุก สีแดงบุกต่อ สีขาวขยับโคน ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวถามต่อเรืออีกครั้ง ฝั่งสีแดงหลบจับเบี้ย สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินม้ามาตีรุก สีขาวขยับชิดเรือ สีแดงยืดเรือออก ลุก สีขาวหลบนะครับผม จากนั้นสีแดงปิดเกม ลุกจน